สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการดูแลกระต่ายกันนะคะ แบบว่าลงรายละเอียดกันเลย โดยอิงข้อมูลจากคู่มือสัตวแพทย์อย่าง BSBA Manual กับ Textbook of Rabbit Medicine เลยค่ะ คือเราอยากจะกลั่นเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญจริงๆอะค่ะว่าคนเลี้ยงต้องรู้อะไรบ้างเพื่อให้เขาอยู่ดีมีสุขที่สุด แล้วก็อาจจะมีมุมที่เราคิดไม่ถึงกันด้วยเนาะ
ใช่เลยครับ แล้วจุดที่น่าจะสำคัญที่สุดเลยในการทำความเข้าใจกระต่าย ก็คือการมองว่าเขาเป็นสัตว์ผู้ถูกล่าหรือ prey animal แหละครับ คือมุมมองนี้มันเหมือนเป็นกุญแจเลยครับ ที่จะไขไปสู่ความต้องการเกือบทุกอย่างของเขาเลย ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานมากๆ ไปจนถึงการดูแลที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มจากเรื่องบ้าน เรื่องที่อยู่เขาเลย การเป็นสัตว์ผู้ถูกล่าเนี่ย มันส่งผลกับบ้านเขายังไงบ้างคะ เหมือนเคยได้ยินว่ากรงสำเร็จรูปมันอาจจะไม่พอ
ถูกต้องเลยครับ เพราะสัญชาตญาณเขาเนี่ยจะบอกให้เขาหาที่หลบภัยตลอดเวลา ไม่ว่าจะเลี้ยงในบ้าน นอกบ้าน คอกหรือกรง ต้องมีขนาดใหญ่พอให้เขาวิ่งได้นะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลย คือต้องมีsafe zone ที่เขารู้สึกปลอดภัยจริง ๆ เช่น กล่องกระดาษทึบๆ หรืออุโมงค์ท่ออะไรแบบนี้ครับอ้อแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับ อย่างชามน้ำเนี่ย มีงานวิจัยบอกว่าเขาชอบดื่มจากชามมากกว่าขวดอีกนะ
จริงเหรอคะ อันนี้เพิ่งรู้เลย
ครับ แล้วก็ที่ใส่อาหาร ถาดฉี่ต้องใหญ่ ๆ หน่อย แล้วก็สภาพแวดล้อมโดยรวมต้องปลอดภัย แบบว่าเก็บสายไฟให้เรียบร้อยกันเขาแทะครับ
อือหือ การที่ต้องระวังตัวตลอดแบบนี้ ก็คงส่งผลกับวิธีที่เราจับหรืออุ้มเขาด้วยแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ เห็นว่าต้องระวังเป็นพิเศษเลย
มาก ๆ ครับ ต้องระวังมาก ๆ เลย คือกระต่ายเนี่ยกล้ามเนื้อขาหลังเขาแข็งแรงมากนะ แต่กระดูกสันหลังเขาเปราะบาง โดยเฉพาะช่วงเอว ข้อที่ L6 ถึง L7 การอุ้มที่ไม่มั่นคง หรือทำเขาตกใจจนดิ้นแรง ๆ เนี่ย อาจจะทำให้กระดูกสันหลังหักได้เลยนะครับ แม้แต่ในกระต่ายที่กระดูกปกติ
โห อันตรายเหมือนกันนะคะ
ครับ การเข้าหาเขาเลยต้องใจเย็นๆ ใช้เสียงเบาๆ ไม่ให้เขาตื่นตกใจ โดยเฉพาะบางพันธุ์ที่ประสาทสัมผัสเขาอาจจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อย อย่างพวกล็อบที่หูตก หรือพันธุ์ขนยาวๆ รอบหน้าอย่าง Lion Head พวกนี้ยิ่งต้องนุ่มนวลเป็นพิเศษครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วพฤติกรรมอื่นๆล่ะคะ ที่มันสะท้อนความเป็นสัตว์ผู้ถูกล่าหรือว่าเป็นเรื่องที่เราควรรู้มีอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมีเรื่องการใช้กลิ่นครับ เขาใช้กลิ่นสื่อสารกำหนดอาณาเขต ทั้งจากมูลเขาที่มักจะถ่ายเป็นที่ที่ทางนะครับ เรียกว่า latrine behavior แล้วก็มีการฉี่พ่นหรือ spraying อันนี้จะเจอในตัวผู้ที่ยังไม่ทำหมันบ่อยหน่อย เพื่อประกาศว่านี่ถิ่นฉันนะ อะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วเขาก็ฉลาดกว่าที่คิดนะ ฝึกได้ด้วย อย่างการใช้ clicker training ก็คือใช้เสียงคลิก บอกว่าทำถูกแล้วแล้วให้รางวัล วิธีนี้ช่วยกระตุ้นสมองเขา ลดเบื่อ สร้างความผูกพัน แล้วก็ทำให้เขาชินกับการโดนจับโดนแตะตัวเพื่อดูแลสุขภาพได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ตามธรรมชาติเขาอยู่รวมกันเป็นฝูงครับ การเลี้ยงตัวเดียวจริง ๆ เขาอาจจะเหงานะ ควรเลี้ยงเป็นคู่หรือกลุ่มเล็กๆ คู่ที่มักจะเข้ากันได้ดีที่สุดเลยก็คือคู่ตัวผู้กับตัวเมียที่ทำหมันแล้วทั้งคู่นะครับ
อือฮึ
แต่ว่าการแนะนำกระต่ายใหม่ให้รู้จักกันเนี่ยต้องค่อยๆทำนะครับ ต้องใจเย็นๆ เริ่มในพื้นที่กลางๆก่อนที่ไม่มีเจ้าของเดิมอยู่ แล้วก็อาจจะแลกของที่มีกลิ่นของกันและกัน ให้เขาคุ้นกลิ่นกันก่อนเจอตัวจริง อันนี้จะช่วยลดความเครียดลดโอกาสทะเลาะกันได้เยอะครับ
อืม อืม เข้าใจค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสุขภาพบ้าง การป้องกันโรคนี่สำคัญแค่ไหนคะ
สำคัญมากๆครับผม โดยเฉพาะการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหลักๆ ที่ร้ายแรง อย่าง Myxomatosis นี่ทำให้เกิดตุ่มเนื้องอกตามตัวตามผิวหนัง กับอีกโรคคือ RHD หรือโรคไวรัสฮิโมราจิก อันนี้มี 2 สายพันธุ์เลย RHDV1 RHDV2 ทำให้ตับวายเฉียบพลัน ตายเร็วมากครับ อันตรายจริงๆ
ค่ะ
นอกจากวัคซีนแล้วเรื่องอาหารนี่คือหัวใจเลย ต้องเน้นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงมากๆ ก็คือหญ้าแห้งคุณภาพดี อันนี้ให้กินได้ไม่จำกัดเลยครับ ส่วนอาหารเม็ด ควรจำกัดปริมาณนะครับ ประมาณ 25 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 โลต่อวัน หรือน้อยกว่านั้นอีกถ้าทำหมันแล้ว เพราะก็ใช้พลังงานน้อยลง
แล้วอาหารแบบผสมผสมที่เห็นขายกันล่ะคะ ที่มีสีสีมีธัญพืช
อ๋อ แบบมิวสลีใช่ไหมครับ อันนั้นไม่แนะนำเลยครับ เพราะเขาจะเลือกกินแต่ชิ้นอร่อยๆทำให้ได้สารอาหารไม่ครบ แล้วที่สำคัญคือไฟเบอร์ไม่พอ ซึ่งจำเป็นมากๆกับฟันและระบบย่อยอาหารเขาครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วมีปัญหาสุขภาพอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่มันเกี่ยวกับการจัดการของเราโดยตรงเลยที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
มีครับ ที่เจอบ่อยๆ ก็คือโรคฝ่าเท้าอักเสบ หรือ pododermatitis ที่เรียกกัน Sore hocks นะครับ อันนี้มักจะเกี่ยวกับพื้นผิวที่เขาอยู่ เช่น พื้นกรงซี่ลวด พรมหยาบๆ หรือพื้นที่แฉะๆ แล้วก็น้ำหนักตัวที่มากเกินไป หรือบางพันธุ์อย่าง Rex ที่ขนฝ่าเท้าน้อยก็เสี่ยงกว่าเพื่อนครับ
อ๋อ ค่ะ
อีกปัญหาหนึ่งที่น่ากังวลแล้วก็เกี่ยวกับการจัดการโดยตรงเลย คือภาวะทางเดินอาหารหยุดทำงาน หรือ gut stasis ครับ อันนี้มักจะโดนกระตุ้นจากความเครียด เช่น ย้ายบ้าน พาไปหาหมอ หรือว่าอาหารไม่เหมาะสม ไฟเบอร์ต่ำไปอะไรแบบนี้ครับ
ข้อมูลวันนี้เชื่อมโยงกันดีมาก ๆ เลยนะคะทำให้เห็นภาพเลยว่า การเข้าใจธรรมชาติความเป็นสัตว์ผู้ถูกล่าของกระต่ายเนี่ย มันส่งผลต่อการดูแลเขาในทุก ๆ ด้านจริง ๆ
ใช่เลยครับ และนั่นอาจจะเป็นข้อคิดปิดท้ายที่ดีเลยนะครับ ลองกลับไปมองกระต่ายที่เราดูแลหรือที่บ้านก็ได้ครับ ลองมองผ่านเลนส์ของสัตว์ผู้ถูกล่าดู การที่เราตระหนักถึงจุดนี้ อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเขา วิธีจัดการบ้านให้เขา หรือแม้แต่วิธีที่เราสังเกตสุขภาพเขาไปเลยก็ได้ครับ มันเป็นมุมมองที่ทำให้เราดูแลเขาได้แบบ เข้าอกเข้าใจเขามากขึ้นจริง ๆ ครับ